สวัสดีค่ะพ่อเรื่องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าเช้ามื้อนี้มากวนพ่อเรื่องตอนเช้าเลย เพราะว่าพ่อเรื่องนัดเด็กก็ต้องฟังมาเลย
อืม
ป้าดเข่าคักเข่าแน่เนาะปูเขาบอกว่า17มันอยู่ลางมาพอ
งาน
17มันอยู่ห่างอีหยังก่อนคือตอนนั้นที่พ่อว่า ที่ว่าเลข
เลข
188มันอยู่บน
อ่า
แต่17ปูบอกว่าอันสี่ลงลางมันบ่
ที่โรงงานอยู่ตารางนี่อยู่ลุ่มตารางนี่เลข17
สุดยอดเลยปูเฮาบานนี้กลับมาแล้วเด้อปูพุ่ม เพิ่งเนี่ยก็เริ่มกลับมาคือเก่าแล้วตอนนี้พอเรื่อง
ประมาณเนี่ย
เนาะ
กำลังมา
ตะกี้คือบ่เห็นพ่อเลขปูเขาเริ่มกลับมาแล้ว
เออ
บริวารเพิ่นบอก
แม่นหมดร้านเพิ่นกำลังมา
พูดน่ะ อย่าไปใกล้เด้อค่ะแดนที่ตอดเด้อค่ะ พูดน่ะทางคุณก็มี เป็นคือจังงวดที่เฮามาสัมผัสตอนที่เขาต่อเนื่องเลย เขาไก่น้ำมันนี่บ่ได้เด้อค่ะ ปุ่นน่ะกับแก่ไงก็ลงมาค่ะแต่บ่จมหนูบ่เคยเห็นปุ่นน่ะตัวบักใหญ่นึงแม่ป๊าด
ไหน เออ
เอาเฮ็ดให้
ไหนดูเบิ่งตับแกก่อน
FC เบิ่ง ตั้งแต่หนูมาถ่ายอยู่ในเลขบ่เข้า
ลงมาแล้ว
เข้าไปใกล้แต่น้ำเอา
เอ้ยบางคนกิ้งหนูลงมานึงเห็นหอดงูค่ะท่านผู้ชม
ถังงูถังตับแก่เนาะ
ปุ่นน่ะตัวบักใหญ่นึงแม่ค่ะ
คุณนะ
เอ้ย
ตับแก่ใหญ่
ทั้งแตนปกติ เหมือนตอนตะกี้เลยข้องมาด้วย
ที่ว่างูเนาะ
ทั้งงูเขียวไงค่ะอยู่ในนี่แต่สิแม่นปูหรอมั้งเนาะ
จ้ะ
อันนั้นปูก็สิดีใจตัวเลยยาผู้นี่ออกมาให้เห็นวันนี้แหม่ ตะกี้ไปซองมึงน้ำหูก็บ่เห็นเด้อค่ะนี่พุ่นน่ะเฮ็ดหัวโทโลอยู่ มาแล้วกลับมาแล้วบัดนี้นะพ่อเนาะ
กลับมาแล้วเนาะ
เดี๋ยวโชว์
พอเลี้ยงฟันให้กับ
เดี๋ยวจะว่าอันนี้โชว์ให้เบิ่งกันเนาะเพราะเรื่องโค้งสุดท้ายบัดไหนเฮาก็ยังมีเหมือนเดิมเนาะนี่เนาะวงกลมอยู่
ล่าง
อืม
จังซี่เนาะ เอาพ่อโชว์ก่อน นี่ วงกลมเหมือนเดิมเม็ดเดียวพร้อม นี่ FC ว่าเอาไม้เด้อเพราะเรื่องวันนี้ขอแน่ขอไม้ในเด้อว่าซั่น187เห็นบ่นั่นเห็นบ่ที่ว่าอัน ที่
เขียนผิดเขาเขียนผิด
เขาเขียนผิดให้ก็ยังถูกอยู่
เออแม่นผู้ไปกำประตูถูกคือเขา
แม่นแม่นค่ะ
เพราะว่าเลขล่างมันก็ถูกอยู่แล้ว
ถูกอยู่แล้วบ่นี่
เลขล่างตัวเดียว
มาตรงกันเนาะ187เนาะ
เลขล่างมันตัวเดียวอยู่แล้ว
แม่น เอาบ่ไปใส่เลยยา เดี๋ยวเรากลับมาฟังพ่อเรื่องฝันไปพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
อันนี้คือ
ฟันต่องวดแล้วแม่นบ่ค่ะ
DNA ก็เอาให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวจะว่า
อืม
เลขบ่ถือจังไหน สำนักวันนึงมีพ่อเรื่องปล่อยว่ามันมีปล่อยคนเดียวเด้อค่ะ17วันนึง สำนักอื่นก็บ่มีมีแต่ อิหยังก็ ติดเก่าติดศูนย์แหมแต่เนาะ
แม่น
เด็กสูตรอยู่ไสเด็กสูตรเขาอยู่นี่
เข้าค่ะเลขสูตรเข้าทั้งหมดเลยมันหนูเปิดฮันเด้
นี่บ่
เปิดมาอีกจานหนึ่ง
จ้ะนั่นล่ะ
บ่
โอ้
นั่นล่ะ
เปิดมาอีกนานหนึ่งจ้ะ
แม่น
อีก
มันมีข้างหลังคือ
บ่มี เปิด อุ้ยเปิดกลับแล้วนี่พ่อเรื่อง บ่แม่นในของพ่อเหี่ยว จ้ะนี่อ๋อเสีย12 ราศีตัวนี้
อืม
เปิดอันไปอีก หน้าแรกๆ
เอ้านี่ของพ่อเรื่องมั้ง นี่เด
อื้ ม
เลขสูตรกับเขาเนาะ
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
นี่คือ
เนาะ 71ตรงๆเลย
นี่
เอาอยู่ใส่06เฮา
นี่
เข้า71ตรงๆในตอนไหนเลขสูตร
เออเลขสูตร71
มาประกบกันกับฝันพร้อมเนาะ
อืม
เข้ากันเป็นตัวเดียวกันซ้ำ
ตัวที่ตัดทิ้งนี่อยู่อีหลีเนาะบ่เนาะบ่มีจักข้างเลยเนาะ
อยู่ตัว นี่ซุปตัดทิ้ง
กับ79หนูก็มักหาหนึ่งแห้งหลายบางนึง11ก็ยังมักเลยยังซื้อเลย เอ้า ก็มาฟังความฝันพอเรื่องตัวเหมือนเลขคำนวณนั่นได้เฮ็ดมันบ่พอ
นี่ละ บ่เรียกคำนวณมื้อนี้ล่ะ ไป
คันผู้ใดอยากได้เลขคำนวณก็คอมเมนต์เนาะค่ะบ่อยากได้ก็บ่เป็นหยังให้โทรเอาถ้าเอาแต่เลขปู่ผู้มาก็ได้ ว่าเห็นงูมันแล้วหนูขนคิงลุกว่าในเศร้าอยู่ตัวใหญ่หลายก็ได้ ดีโดก็ไปจัดการซะ
ตายเลยแม่นบ่งู
ตายเลยแม่นบ่พ่อ
ตายก็มองเนี่ยโลกกับงู
ตัวใหญ่อีหลีเนาะ
งูเห่าเนาะ
งูหยัง
งูสางูสา
งูสา
บ่ คือมันชูหัว
สู้ตัว
มันสิโดดกัดนี่
มันโดดเก่งคืออย่างงูนี่
งูสาน่ะติ
โดดใส่คนทำนี่ทำ การปูมันยังถึง
เอ้ย อ๋อก็มาเข้าเรื่องเลยพ่อฝันว่างไหนบัดนี้พ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่แต่ว่าเป็นแน่หรอก แต่ฝันว่าคนมาหนึ่งเขาเต็มอยู่
อ๋อ
มานึ่งข้าว
เขา เหนียวเฮาเนี่ยหนึ่งหวดไปหวดมัน
ค่ะ
เต็มอยู่น้ำเดินนี่
ค่ะ คนเริ่ม ว่าแม่นสิเข้าอีกบ่เนาะบัดนี้เลข
ยังว่าแต่เนี่ยมันบ้านเพิ่นบ้านให้แต่คนไม่เฮ็ดกับเขาต่อไป หนึ่งเขาหนึ่งน้ำ
อืม ค่ะ
คือหวดมาคั่วป่าเต็มเดินอยู่เนี่ย
เออเนาะแม่นที่ว่าพอเรื่องกับฝันมันคนมาคั่วป่าหนูก็ยังฝันเลยว่าคนมาคั่วป่าแล้วก็พอเรื่องจูงรถซาเล้งคันนั้นแม่น
อ๋อ
บัดนี้เมื่อคืนมีตามาพากันมาหนึ่งเขา ว่าเขาโอ้ยเขาเราบ้าวันหน่อยแล้วว่าเขากูข้าวขาวเบิ่งนู่นนี่ว่าซั่น นี่ถ้าเขากูน่ะอ้อนหนึ่งอ้อนมูในตลอดว่าซั่นนะว่า
เพิ่นว่าน่ะติ
หนึ่งครับน้ำมูนี้
คนก็ได้มาเต็มอยู่
คนก็ได้มาหนึ่งเขา
เลขปู่สิเข้าแล้วล่ะแต่ว่าต้องรอเบิ่งว่ามื้อแลงปู่สิมาย้ำบ่เนาะพ่อเนาะ มันสิออกคือซาเล้งอีกบ่ ซาเล้งฝันเกี่ยวบ่เห็นบ่
บ่เพิ่นไม่ฝันเพราะว่า เดี๋ยวเพิ่นสิมาให้อยู่แล้ว
พ่อเรื่อง
เพราะว่าอันนี้เพิ่นเกินให้ว่ามันมาแล้ว
เพราะเรื่องเลขรถเพราะเรื่องเขาสามตัวพุ่นนี่
เขามาแล้ว
เลขรถซาเล้ง
แม่นบ่
5069แหม
แม่นตัวเนาะ
1กน 5069แหม
อืม อ๋อ
สามตัวอีกแล้ว
เออ
5069เนาะถูกโต๊ดเลย
หนูก็ยังถามว่าพ่อเห็นซาเล้งบ่พ่อว่าบ่เห็นว่านั่นนั่นบ่เห็นว่า
เออ
5069ท่านผู้ชมสามตัวมาอีกแล้ว
เออแม่นอีหลี
อ๋อเนาะนี่เริ่มแล้วเพราะว่าหนึ่งเขาก็เต็มแล้วเนาะนี่เนาะ
แต่เอ
แม่น
หนึ่ง้เขาคนเลขกับเขาแล้วล่ะ
ย เนาะ หนูก็ยังคิดพ่ออยู่เมื่อคืนหนูว่าอีตานิตานิหนูว่ามันฝันเห็นรถซาเล้งพอเรื่องอยู่ ให้มัน ตื่นขึ้นมาได้เห็นนี่ตัวนี้ ไปนอนคิดตั้งโดนเอ้า เลขพอเรื่องเขาทั้งบนทั้งล่างตัวนี่เขาฮอดสามตัวว่าซั่นไปเบิ่งป้ายทะเบียนอยู่ในเล่มเก่า1กน5069เขาฮอดสามตัวบนตัวนี้ซั่น
อืม 9 3เนี่ย
อย่าลืมเด้อค่ะในมาสองสามงวดติดเลขรถต่อเรื่อง
แม่น
เห็นบางงวดมันออก06ไม่ออก06คือเก่าอยู่พอ
69 69แล้วก็06
เนาะ
106 106
เนาะสองงวดติด แสดงว่า งวด
แต่มีคนมาหนึ่งเขานะหนึ่งเขาครับเต็มเดินอยู่
จ้ะ
จ้ะ
แต่นี่มันสิเข้าอีกต่อไปอยู่เพราะว่ามีคนเอาเขามาหนึ่งแล้ว
ออกเข่าแล้วเนาะพ่อเนาะ
เข้าแล้ว
เข่าก็เก่าบ่
แต่เพิ่นบ่ทันให้ซื่อ
เนาะ
เลข
รอเบิ่งหาวันพระเด้วันพระมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่บ่แม่นบ่พ่อ
รอเบิ่ง จักแล้วจำบ่ได้คือกัน
วันที่19ไหม
บ่ เออก็แม่นวันพระนั่นแหละ
ว่าแม่นวันพระที่ 19รอเบิ่งว่าปู่จะมาบ่เนาะ
แม่น
ศาลเนาะก็หาได้แล้วเนาะปู่เนาะพ่อเนาะศาลปู่เฮาเนาะ
แล้วศาลน่ะแต่บ่มีแต่รูปปั้นเหมือนเพิ่นซื่อๆเออ
บ่ โอ้ขาดรูปเหมือนปู่เนาะรูปปั้นรูปเหมือน
รูปปั้นปูเนาะ
อันนี้แล้วบางนึงเด็กพ่อก็มาหลุดอันนี้เนาะคนก็ งวดนี้แหละ
นี่แหละสิเริ่มเข้าไปเรื่อยๆแล้วมันเข้ามาแล้ว
เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ศาลปู่ก็แล้วๆเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่แต่ว่าเหลือรูปเหมือนของปู่เนาะก็เรื่องว่า นี่
อืม
FC ก็ดีดีพุ่นน่ะ หลังคาสีแดงจั๊วะพุ่นแล้วเนาะ นี่ เอา ไปถืออีกจักงวดสองงวดก็ได้ต้นตัวนะพ่อรูปปั้นรูปเหมือนปู่ซื่อๆแหม
แม่น
งวดหน้านี่ก็ปัง
เดี๋ยวสิคำนวณเลขให้แต่มันคืองวดนี้น่ะมันเข้า ความฝัน
หามันเข้ากันเนาะ
ความฝันเข้ากันกับเลขอัน สูตร
จ้ะ
7117ตัวเดียวเนาะ
ของแต่เรื่องให้17แต่ว่าเลขสูตรมาเข้า71เนาะ
จ้ะ
71
เลขสูตรเข้าตรงๆ แต่ว่าก็เลขสูตรมันอยากหลายตัวเนี่ยแต่ว่าเราเอามาประกอบกันซื่อๆนะพ่อเนาะ
ล่าง ล่างตัวเดียวเนาะ
ค่ะ ล่างตัวเดียวด้วย ฟันมาหนึ่งเข้านี่โอ้คนมาหลายคักแล้ว
แม่น เลขที่เข้ามาอีก ที่เขาติดตามกันมาอีกคืองวดก่อน
แต่ว่าคันเลขพอเรื่องในเขานี่ มักบ่สะสี่งวดติดก็จังหลอกบ่หนึ่งนะพ่อเนาะแบบสี่งวดติดๆเลย
แม่น
เข้าแบบบนก็คือบนล่างอะคือล่างแต่ว่าส่วนมากที่เขาสองตัวเนาะพ่อเนาะสามตัวนี่จะบ่ค่อยมา สองตัวแบบตรงๆเหมือน07กับ07ตรงๆเลยวันนั้น อ๋อ ก็ต้องมาตามต่อพ่อเรื่องอีก เดี๋ยวให้พ่อเรื่องฝันอีกจะขึ้นสองขึ้นก็สั่งกติมาขึ้นวันพระพุ่นละพ่อ
ขึ้นมันพระคุณพระ
หาปู่มาบอกเนาะ ค่ะ
แล้วก็สิเฮ็ดเลขคำนวณไว้ให้
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปแนมเมืองผู้ใดมัก
อีกจักมื้อเลขคำนวณ
คำนวณเฮ็ดมื้อนี้ก็แป๊บเดียวเสร็จแล้ว
เอาสั่นมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นมื้อฮื้อมาเพื่อพอดีเนาะพ่อเนาะ
มื้ออื่นเนาะ
เอา บ่เกี่ยงบ่ลองของพ่อรวยมีหยังสอบพ่อเรื่องบ่
บ่ค่ะ
หนูก็สิวงแต่เว้ากลับเด้หนู
ฝันก็ฝันเท่านั้นน่ะฝันว่าหนึ่งเขาคนมันดึงเขา
ค่ะ
แต่ว่าคนมาเต็มลานโพนี่เนาะ
บ่ จักว่าใช่ไหมยิ่งว่าหนึ่งเขาเต็มอยู่
เดินโพนี่เนาะ
ค่ะ
ไปเบิ่งน้ำเขาเจ้าอยู่ เขาเจ้าก็หนึ่งเขาโอ้ยว่าแต่
ขาวขาวงามคัก
เออ
งามนี่เลขสิงามรางวัลนี่พ่อมีทั้งผู้ชายผู้หญิงอีกแล้วแต่ว่าบ่มีครัวปานบางวัน
บ่มีแต่หนึ่งเขา
อ๋อ
แต่ว่าแปลกเด้เมื่อคืนหนูก็ฝันเด้พ่อ หนูฝันมาแบบว่า ไปงานนี่หยังกับบุญพารวยเจ้าของสิไปขายปลาหมึกย่างแม่พ่อ เฮ็ดใส่ลังใส่ลังไว้ปลาหมึกย่างบัดเปิดออกมาเสียบไม้ตาเฮ็ดคูรูคีรีอยู่ตาปลาหมึกแหม มันแม่นสิออก85บ่ซั่นเด้หนูว่า
<chuckles>
จักเดี๋ยว
แปดสิมาบ่
เมื่อคืนนี่บ่รู้เด้อว่าอาจารย์วัดป่าตัวใดหนูขอเบิ่งได้พ่อ ทำไมมันมี85บ่เพราะอาจารย์วัดป่าก็ปล่อยต่องวดแล้วเด้โอ้อาจารย์วัดป่าให้ 215 นึกว่าปล่อย815เนาะ
อื ม
ว่าต้องเหมือนในเรื่องของออกของมัน
เพิ่นปล่อยได้เด้นี่
บ่
เพิ่นว่านั่งมื้อวานนี่เพิ่นนั่งคุ้มเลข
โอ้
บ่
นั่งคุ้มเลขอย่าให้มันอยู่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นเห็นตัวนี้ขึ้นมา เห็นตัวนี้ขึ้นมา
มันเขาอยู่บ่
เข้าแล้วเนาะ06กันนี่6
บ่
06
068เดี๋ยวเราให้ก็ตัดเลน
อืม
นี่เด้ นี่เด้วงกลมให้พร้อม จ้ะ
เขา ถือว่าเขา
จ้ะ
ค่ะ
เอา
หกประตู
สิรบกวนบ่เรื่องแค่นี้ตัว พุ่นละเดี๋ยวสิมาตามอีกมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อเนาะให้พ่อเรื่อง
ให้ ให้ไปเรื่องฟันดี
คำนวณก่อนหรือว่าพ่อเรื่องฝันกันเนาะปู่มาบอกเนาะ
ฝันเถอะก่อน
เอาคลิปนี้ก็สิรบกวนพ่อเรื่องแค่นี้แหละค่ะขอบคุณพ่อเรื่องหลายๆค่
เออ คร
ๆค่ะขั
ะ
บสวัสดี
อบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ